อาญามาตรา176นะครับ ฟ้องเท็จแล้วถอนฟ้องศาลจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเราไปกลั่นแกล้งเขาเราก็ถอนฟ้องก็จบแค่นั้นเองครับนะครับส่วนเรื่องการเบิกความเท็จในมาตรา177นะครับก็คือเอาความเท็จ นะมาเบิกความโดยรู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นเรื่องจริง นะครับยกตัวอย่างเช่นเห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุแต่เบิกความว่าไม่เห็นนะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าเท็จนะฮะฎีกาที่ 1338/19 ไม่เห็นเหตุการณ์แต่เบิกความว่าเห็นฎีกา 408/37 นะครับครอบครองปรปักษ์ไม่ถึง10ปีแต่เบิกความว่าครอบครองเกิน10ปีฎีกาที่2771 2721/2528นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเบิกความเท็จ รู้อยู่แล้ว ว่าเป็นเรื่องไม่จริงนะครับนะครับเข้าใจนะ ลำพังเพียงแต่ศาลไม่เชื่อน้ำหนักคำเบิกความของจำเลยยังไม่ถือว่าเบิกความเท็จนะครับบางทีเบิกความแล้วดูไม่น่าเชื่อถือพยานหลักฐานอ่อน นะครับศาลไม่เชื่อถือนะศาลไม่เชื่อถือไม่ได้หมายความว่าจำเลยเบิกความเท็จนะครับนะครับอันนี้สำคัญนะ ฎีกาที่ 4162/2548 ลำพังเพียงศาลไม่เชื่อน้ำหนักคำพยานของจำเลยยังไม่ถือว่าจำเลยเบิกความเท็จ นะครับบางทีเบิกความแล้วมันไม่น่าเชื่อถือ นะกล่าวอ้างลอยๆอะไรเงี้ยไม่เรียกว่าเบิกความเท็จเพียงแต่เขาเรียกว่าเบิกความไม่น่าเชื่อถือ นะครับ อีกอันหนึ่งน่าสนใจครับ ฎีกาที่ 2722/41 จำเลยไม่ยืนยัน เบิกความลอยๆไม่ยืนยันจำเลยไม่ผิดฐานเบิกความเท็จ ครับสังเกตไหมเวลาจำเลยขึ้นศาลมักบอกว่าจำไม่ได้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 คือไม่ยืนยันก็ไม่มีความผิดฐานเบิกความเท็จ นะครับเข้าใจนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจดไว้ในนะครับใครเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับอยากศึกษาความรู้นะฎีกาที่ 1338/19 เห็นเหตุการณ์แต่เบิกความว่าไม่เห็น มีความผิดฐานเบิกความเท็จ นะครับอย่างคดี อย่าง นะครับอย่างคดีสจโต้งโกธรอย่างเงี้ย นะอยู่ในห้องด้วยกัน7คน พอตำรวจถามเห็นเหตุการณ์ขณะยิงไหมบอกไม่เห็นสมมุตินะครับทั้งที่ตัวเองเห็นอันนี้เขาเรียกว่าเบิกความเท็จแต่ถ้าจำเลยเบิกความเท็จ ก็มีความผิดนะแต่จำเลยแจ้งความเท็จไม่มีความผิด นะครับนะแต่ถ้าในการเบิกความเท็จเนี่ยนอกจากจำเลยแล้วนอกจากเป็นจำเลยแล้วยังเป็นพยานด้วยนะครับเป็นไงได้ความรู้ไหม นะครับนะ เบิกความจำเลยเบิกความเท็จโดยเบิกความกลับลำ กลับคำในชั้นสอบสวนนะครับนะฮะ ความเท็จที่จำเลยเบิกความจึงเป็นข้อสำคัญในคดีนะครับในชั้นสอบสวนเบิกอย่างหนึ่งในชั้นศาลเบิกอย่างถ้าอัยการเขามีพยานหลักฐานว่าคุณเบิกความเท็จอันนี้ก็ มีความผิดนะครับลองไปดูคำพิพากษาฎีกานะฮะ ฎีกาที่ 10338/57 จำเลยเบิกความเท็จโดยเบิกความกลับคำให้การในชั้นสอบสวน และเป็นข้อสำคัญในคดี มีความผิดฐานเบิกความเท็จ นะเพราะนั้นใครที่เป็นพยานในชั้นตำรวจพอขึ้นศาลแล้วก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ต้องระวังนะครับมีฎีกาปี57นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับรู้ไว้ และเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นะอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะ อาจารย์เดก็เอามาให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ นะ แม้กระทั่งอัยการฟ้องคดีอาญานะแล้วก็ ผู้เสียหายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ อย่างนี้ยังมีความผิดฐานฟ้องเท็จได้นะครับ นะ ฎีกาที่ 3887/2553 อัยการเป็นโจทก์ฟ้อง นะผู้เสียหายเข้าร่วมเป็นโจทก์กับอัยการทั้งที่รู้อยู่เป็นความเท็จมีความผิดฐานฟ้องเท็จ เห็นนะเพราะฉะนั้นบางทีเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับฟ้องอัยการมันเป็นฟ้องเท็จ แล้วเราเป็นผู้เสียหายเราก็ไปอาศัยประโยชน์ด้วยเราก็ซวยนะแต่อัยการเนี่ยเขาก็ไม่มีความผิดอะไรอันนี้ก็คือ นะครับนี่เอาตำรามาเล่าให้ฟังนะครับเช้านี้ มันมีอีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกรณีที่เราจะฟ้อง หน่วยงานเช่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟ้องกรมชลประทานอะไรเงี้ยให้รับผิดกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่กรมชลไปทำความเสียหายเนี่ย มันมีคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจนะฮะตัดสินเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ นะครับฎีกาที่ 613/2567 เป็นกรณีที่ราษฎรเนี่ยนะครับนะราษฎร เป็นโจทก์ไปฟ้อง กรมชลประทานนะครับเพื่อเรียกค่าเสียหายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่พ.ศ. 2539 มาตรา 5 ปรากฏว่าเคยไปฟ้องเจ้าหน้าที่แล้วยกฟ้อง หลังจากนั้นมาฟ้องกรมชล ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัด ศาลฎีกาบอกไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ นะฮะอันนี้สำคัญมากดังนั้นสมมุติว่าเราอยากจะฟ้องกรมชลประทานนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เขาไปทำอะไรให้เราเสียหายนะเนี่ยอย่างกรณีนี้คำพิพากษาในกรณีทำให้เกิดเพลิงไหม้เราก็ไปฟ้องเจ้าที่เป็นคดีอาญาแต่แพ้ นะครับแล้วเราจะมาฟ้องหน่วยงานในภายหลังเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ทำละเมิด หน่วยงานก็ไม่ต้องรับผิดนะครับหรือจะฟ้องตำรวจ ตำรวจกระทำละเมิดเราก็ไม่ต้องฟ้องอาญาก็ได้เราฟ้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเลยแต่ถ้าเราไปฟ้องตำรวจแล้วแพ้ หลังจากนั้นเรามาฟ้องหน่วยงานอันนี้ยกฟ้องเพราะไม่มีอำนาจฟ้องเพราะเมื่อ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ทำผิดก็ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ เป็นเรื่องของอำนาจฟ้องเพราะนั้นถ้าเราจะฟ้องตำรวจกลั่นแกล้งเรา ถ้าเราอยากได้ค่าเสียหายนะเราก็ไม่ต้องไปฟ้องตำรวจแล้วเราฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเราจะฟ้องกรมชลหรือจะฟ้องกระทรวงสาธารณสุขจะฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยถ้าฟ้องอาญาอาจจะแพ้ไม่ต้องเราฟ้องหน่วยงานไปเลยทีเดียว นะครับจำไว้เลยนะนี่เป็นความรู้นะ ครับ นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับเป็นคำพิพากษาใหม่ล่าสุดนะครับตัดสินไม่กี่วันนะครับนะบางคนบอกที่ไปแจ้งความตำรวจทำคดีล่าช้าตำรวจทำของกลางหายอะไรต่างๆนะตำรวจกลั่นแกล้งนะอะไรทำนองเนี้ย พอไปฟ้องเจ้าหน้าที่ศาลยกอันนี้จบเลยจะไปฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้แล้วต่อไปเวลาจะถ้าเราอยากได้เงินได้ค่าเสียหายเราก็ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเลยไม่ต้องไปฟ้องตำรวจ นะอันนี้เป็นข้อคิดนะจากคำพิพากษาฎีกานะ ครับนะก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เช้านี้ก็ดูข่าวก็มีอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายมีรถชนกัน นะครับเยอะแยะนะครับทั้งเมาทั้งไม่เมาทั้งเด็กวัยรุ่นอายุ16ปีขับรถเบนซ์ไปเกิดอุบัติเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนอื่นเขาก็ฝากพ่อแม่ นะครับนะลูกเศรษฐีทั้งหลายก็อายุน้อยๆก็อย่าไปขับรถขับลานะครับใบอนุญาตขับขี่ก็ไม่มีความรับผิดชอบก็ไม่มีคึกคะนองก็ ไปขับรถไปชนนู่นชนนี่อะไรต่างๆมันก็เป็นภัยต่อสังคมพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ เพราะว่าผู้เยาว์กระทำความผิดพ่อแม่ต้องรับผิดในผลในเรื่องของความเสียหายเพราะนั้นก็ฝากบรรดาเศรษฐีและลูกเศรษฐีทั้งหลายก็ เคารพสังคมกันบ้างนะครับ เมื่อเช้าดู ผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวรถชนกันหลายๆคันนะ มักใช้ว่า ประมาทร่วม นะครับประมาทร่วมไม่มีในกฎหมาย นะครับการที่เราจะร่วมกันประมาทเนี่ยนะไม่มีนะฮะ นะเพราะการที่จะร่วมกระทำความผิดได้ต้องมีเจตนาร่วมดังนั้นต้องใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องรถชนกันสองคันต้องเรียกว่าต่างคนต่างประมาท นะฝากผู้ประกาศข่าวทั้งหลายนะครับ นะใครช่วยตัดคลิปหน่อยแล้วก็เอาไปเข้า TikTok แล้วตั้งว่าประมาทร่วม เขาเรียกอะไร ต่างคนต่างประมาทไม่ใช่ประมาทร่วมนะครับข้อกฎหมายที่ควรรู้นะ ต่างคนต่างประมาทคุณก็ประมาทผมก็ประมาทคุณก็ขับรถเร็วผมก็ขับรถเร็วคุณก็เลี้ยวไม่ดูส่วนผมก็ไม่หยุดรถอะไรทำนองนี้เรียกว่าต่างคนต่างประมาทใครประมาทมากกว่าก็รับผิดใครประมาทน้อยกว่าก็ยังเป็นผู้เสียหายนะครับ นะครับ นะฮะนะครับนี่นักข่าวช่อง3โทรมาเรื่องอะไรกันไม่รู้นะครับแต่เช้าเลยนะฮะพอดีผมกำลังจัดรายการอยู่นักข่าวช่อง3โทรมานะครับ นะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรครับ ช่วงนี้ก็เตือนภัยพวกทำธุรกิจสีเทานะครับผมได้รับแจ้งจากได้รับเรื่องร้องเรียนเยอะตอนนี้ก็มีคนโดนค้นบ้านเยอะ นะตำรวจค้นบ้าน DSI ค้นบ้านเยอะเพราะอะไรกวาดล้างพวกบัญชีม้าฟอกเงินพนันออนไลน์เยอะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังเรื่องการพวกบัญชีม้าฟอกเงินพนันออนไลน์ นะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับพวกบัญชีม้าฟอกเงินพนันออนไลน์3อาชีพนี้อันตราย นะครับโดนค้นบ้านกันเยอะแยะ อย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าเอาบัญชีของตัวเองไปให้คนอื่นใช้อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบใครทำอยู่ก็เลิกซะ โทษทัณฑ์มันหนักบัญชีม้าก็3ปีจัดหาก็เพิ่มจาก3เป็น5นั่นไงถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วถ้าไปเกี่ยวข้องกับฉ้อโกงประชาชนก็โดนอีก นะครับนะ ฉ้อโกงประชาชน1คนก็5ปี2คนก็10ปีแล้วฉ้อโกงเยอะๆก็ติดคุกกันหัวโตนะ ติดคุกไม่สบายนะครับนะไม่มีชั้น14ให้นอนนะ โดนอายัดบัญชีอะไรต่างๆนะลูกเมียก็จะเดือดร้อนไปด้วยโอนเงินเป็นทอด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 ไปก็โดนฟอกเงินอีกนะครับ นะฮะนะครับก็เลิกซะ นะครับเข้าใจนะครับ นะครับ นะเข้าใจนะครับเขากำลังฝาดล้างก็เลิกซะ เลิกนะครับเลิกซะนะครับ นะครับเลิกซะนะครับ นะครับพวกสีเทาๆระวังนะฮะเมื่อเช้าดูข่าวยาเสพติด ไปจับลูกเขยแม่ยายกับ ลูกสาวนะครับอยากช่วยลูกเขยก็เอาเงิน2 ล้านไปให้ตำรวจนะรู้สึกจะที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏตำรวจซ้อนแผนจับครับ ติดสินบนเจ้าพนักงานครับ นะครับติดสินบนเจ้าพนักงานนะฮะนะครับระวังนะฮะเดี๋ยวนี้ตำรวจดีๆก็เริ่มมีเยอะขึ้นทุกวันนะฮะผมก็ชื่นชมตำรวจ นะครับนะครับ นะฮะ นะครับชื่นชมตำรวจนะครับการติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับไปดูนะฮะมีความผิดอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนนะมาตรา144นะฮะ144เดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะครับ มาตรา144นะครับ ผู้ใดให้ทรัพย์สินแก่เจ้าพนักงานเพื่อจูงใจให้กระทำความผิดนะครับ ให้กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่จำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเพราะนั้นใครที่ มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องระวังนะฮะเนี่ยนะครับ นะลูกเขยโดนจับยาเสพติด นะครับเมียกับแม่ยาย รักมาก นะเดินทางเอาเงินสด2 ล้านไปให้นะครับเดี๋ยวเขียนนะ ความผิดฐาน ให้สินบนเจ้าพนักงานประมวลกฎหมายอาญามาตรา144จำคุกไม่เกิน5ปี นะครับใครอยากหาเพิ่มเติมอะไรก็เข้าไปดูนะฮะอันนี้ก็ให้ความรู้กันนะครับ อย่าไปติดสินบนเจ้าพนักงานนะ นะครับ แต่ถ้าเจ้าพนักงานเรียกรับ ทรัพย์สินนะครับรับเงินเพื่อปล่อยตัวผู้ต้องหา149ในโทษประหารชีวิตนะ เจ้าพนักงานรับทรัพย์สิน เพื่อ กระทำการโดยมิชอบจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีและจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ก็ยังไม่เห็นมีใครโดนประหารชีวิตสักทีนะมีคนรับทรัพย์สินเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย นะครับฝากด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายที่พี่น้องประชาชนควรจะได้ทราบ นะครับนะฮะ เข้าใจนะครับ เป็นเจ้าพนักงานจะเรียกรับทรัพย์สินไม่ได้ขนาดอัยการยังต้องติดคุกเลย ไปรับสินบนแล้วก็แลกกับการสั่งไม่ฟ้องคดีจำได้ไหมอดีตอัยการที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือดูข่าวว่าศาลจำคุกรับสารภาพหรือจำคุก1ปีหรือ2ปี เป็นถึงอัยการไปเรียกเงินเพื่อจะได้สั่งไม่ฟ้องอะไรต่างๆนะครับก็เป็นลักษณะพฤติกรรมเฉพาะตัวนะ อย่าไปเหมารวมวิชาชีพเขานะครับตอนนี้ก็เวลาติดตามข่าวสารก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกท่านนะครับ นะฮะอยากทราบบัญชีม้าก็อย่าไปยุ่ง นะครับอย่าเอาบัญชีของเราไปให้คนอื่นทำอะไรนะครับ นะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับ มีอะไรบ้างก็เตือนภัยกันทุกวันครับ นะครับเมื่อวานนี้ก็การเลือกตั้งก็คงจะรู้นะครับ ทั้งทางเพื่อไทยทั้งบ้านใหญ่ก็ชนะการเลือกตั้งนายกอบจนะฮะ พรรคส้มพรรคประชาชนยังสู้เขาไม่ได้ นะครับเพราะหนึ่งก็คือกระแสก็ยังไม่ถึงขั้นกระสุนก็ไม่มีเงินก็ไม่มีจะแจกเพราะฉะนั้นการสู้ก็ลำบากการเลือกตั้งท้องถิ่นต้องใช้เงินใช้อะไรเยอะเพราะฉะนั้นพรรคส้มแพ้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เพราะหนึ่งกระแสยังไม่ได้ท้องถิ่นยังไม่ได้ระดับชาติได้ พรรคส้มก็ต้องพัฒนาต่อไปก็ต้องสู้กันต่อไปที่เชียงใหม่ นะครับนะกระแสก็ยังไม่เพียงพอมันเป็นเรื่องท้องถิ่นที่ผ่านมากระแสพรรคส้มก็คือกระแสเลือกตั้งระดับชาติสส แต่ท้องถิ่นยังไปไม่ถึง ก็ต้องพยายามมันต่อไปเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยบางจังหวัดบางที่นะครับ ก็มีทั้งกระแสและกระสุนเดี๋ยวนี้เขารวมตัวกันหมดบ้านใหญ่รวมกันหมดนะครับ สมัยก่อนเขาอาจจะทะเลาะกันเดี๋ยวนี้เป็นไง ตอนนี้เหลือจะพรรคส้มกับฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งของคุณทักษิณกับพวกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขารวมตัวกันพรรคส้มก็จะเหนื่อยหน่อย โอกาสที่ได้เป็นนายกอบจ แม้กระทั่งจังหวัดหนึ่งก็เป็นเรื่องยากต้องใช้เวลานะครับเป็นกำลังใจนะครับพรรคประชาชนนะ ผมก็เชียร์มาตลอดแต่ว่าในขณะเดียวกัน บ้านใหญ่บางคนเขาก็มีผลงานมายาวนานเขาก็อยู่ในตำแหน่งได้ มีพรรคมีพวกมีหัวคะแนนมันก็มีโอกาสมากกว่า นะครับส่วนบ้านใหญ่ที่โกงกินทุจริตคอร์รัปชัน นะครับนะถ้ามีพยานหลักฐานก็ถูกดำเนินคดีไปเพราะนั้นบ้านใหญ่ก็มีทั้งดีและไม่ดี บางคนบ้านใหญ่ก็ดีบางคนก็ไม่ดีก็เอากลางๆกันแล้วกัน นะครับพรรคส้มก็สู้ต่อไปนะครับ นะสู้ต่อไปนะครับถึงแม้เราจะไม่มีเงิน กระแสยังสู้เขาไม่ได้ก็ต้องพัฒนาต่อไปกระแสไม่ได้ตกนะพรรคส้มนะเนื่องจากเขาเป็นฝ่ายค้านไม่ได้มีอะไรตกนะฮะส่วนรัฐบาลเขามีอำนาจ เขาก็ว่างเข้าไปต่อไปนะครับ นะครับยังไงผมก็ยังเชียร์พรรค พรรคส้มหรือพรรคประชาชนอยู่นะครับชอบอุดมการณ์แล้วก็ชอบคนรุ่นใหม่ นะชอบเรื่องอุดมการณ์ชอบคนรุ่นใหม่นะครับแต่ในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเขาก็มีคุณทักษิณกลับมา คุณทักษิณก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเขาก็เอามาสู้กับพรรคส้ม พรรคส้มก็ต้องเหนื่อยหน่อยก็ต้องมีวิธีการจะทำยังไงก็ต้องเอาคุณ พิธากลับมาสู้นะลำพังเพียงพรรคส้มอย่างเดียวคงไม่ไหวตอนนี้ต้องเอาพิธามาชนกับทักษิณ นะครับพิธาก็สัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ส่วนคุณทักษิณก็สัญลักษณ์ของคนรุ่นเก่า นะครับนะคนแก่คนเฒ่าคนจนอะไรพวกนี้ <laughs> ชาวบ้านเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าจะแย่งฐานเสียงกันอย่างไร นะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนที่มาทำงานเสียสละเพื่อชาติอย่าโกงอย่ากินก็แล้วกัน นะครับอย่าโกงกิน อะไรที่หาเสียงไว้ก็อยากให้ทำ นะครับนะให้ทำ นะให้ทำเหมือนที่พูด นะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะครับไม่ว่าใครฮะ นะแต่ผมก็ยังเชียร์พรรคประชาชนอยู่นะครับชอบอุดมการณ์ชอบคนรุ่นใหม่ อยากให้เขาลองบริหารประเทศดูนะครับนะครับ นะครับ เอาคดีแตงโมเมื่อเช้านี้ครับมีคดีแตงโมมีความคืบหน้าเมื่อเช้านี้ครับคุณอัจฉริยะ โทรศัพท์มาหาผม ในฐานะเพื่อนฝูงกันก็เล่าให้ฟังว่าเขากำลังจะรื้อคดีแตงโม และเขาทำอะไรไปบ้างอัจฉริยะโทรมาเมื่อเช้านี้บอกว่า เขาได้ร้องไปที่อัยการสูงสุดเพื่อให้รื้อคดี แต่ก็ยังไม่มีคำตอบกลับมาแต่เขาก็จะเดินหน้าต่อไปอันนี้คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะเล่าให้ฟัง และก็เขาบอกว่าเขาได้ร้องกันมาธิการและก็ไปร้องหลายที่นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคุณอัจฉริยะจะรื้อคดีสำเร็จไหมเขาก็เล่าให้ฟังว่า นะเขามีพยานหลักฐานนะครับเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลอะไรต่างๆนะเขาก็ยังมีความเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม ผมก็บอกว่าถ้ามีพยานหลักฐานก็รื้อคดีไปเลยก็ยินดีสนับสนุน นะครับเพราะว่าอัจฉริยะกับผมก็ยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองนะครับมีคนเอาไปปั่นให้ผมอัจฉริยะมานั่งทะเลาะกันไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับอัจฉริยะเมื่อเช้าก็โทรมานะครับแล้วก็เรื่องต่อไปผมก็บอกอัจฉริยะว่า ไม่ควรนำเอกสารต่างๆของผมที่ตัดพยานเนี่ยเอาไปออกสื่อทำให้คนมาด่าผมนะครับเราเป็นเพื่อนกันเราต้องไม่ทำให้เพื่อนเสียหาย คือการตัดพยานเมื่อเช้านี้ผมอธิบายอัจฉริยะว่าคุณแม่เขามีความประสงค์ตัดพยานโจทก์ร่วมทั้งหมด ไม่ใช่ตัดพยานเฉพาะ หมอที่เป็นเพื่อนคุณอัจฉริยะคนเดียวตัดพยานทั้งหมดเลยเนื่องจากว่า คุณแม่มองว่าพนักงานอัยการได้สืบพยานไปมากพอแล้วเป็นร้อยปากแล้วก็พอแค่นั้นหมอก็สืบไปแล้วอะไรก็เรียบร้อยแล้ว นะคุณแม่ตัดพยานทั้งหมดไม่ใช่ตัดพยานปากเดียว นะครับเพราะว่าเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็อธิบายคุณอัจฉริยะฟังว่า โจทก์ร่วมคือคุณแม่เนี่ย ใช้พยานชุดเดียวกับอัยการเพราะคุณแม่ไม่มีพยานปากอื่น นะครับนะเพราะนั้นใช้พยานชุดเดียวกันเมื่อพนักงานอัยการสืบครบ พนักงานอัยการก็ยืนยันว่าพยานหลักฐานพอแล้วคุณแม่ก็เอาตามนั้นก็ตัดพยานทุกปากไม่ใช่ตัดเฉพาะหมอนะเพราะนั้นฝากคุณอัจฉริยะไปทำความเข้าใจกับ ทุกๆท่านรวมทั้งหมอทั้งหลายซึ่งผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใคร นะใครจะรื้อคดีหรืออะไรเต็มที่เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับเมื่อเช้านี้ก็เขาโทรมาทำความเข้าใจกับผมแล้ว นะผมกับเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนคุณอัจฉริยะจะไปทะเลาะกับตำรวจทะเลาะกับอัยการ ไปทะเลาะกับหมอนั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยว นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเรื่องการรื้อคดีเรื่องอะไรต่างๆอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ว่าคุณอัจฉริยะแจ้งให้ทราบว่าน่าจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าอัยการสูงสุดนิ่งเฉยเลยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องยากวันที่ 26 ธันวานี้ก็จะมีการ สืบพยานจำเลยก็คือสืบคุณกติกกับคุณพีมอีก2ปากถ้าสืบเสร็จก็จบ นัดฟังในพิพากษาแต่ถ้ายังไม่จบก็อาจจะเลื่อนไปอีกนัด นะครับอีกนัดหนึ่งอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมกับคุณอัจฉริยะไม่ได้มีปัญหาและสนับสนุนการรื้อคดีเต็มที่ถ้ามีหลักฐานใหม่ ก็ทำให้เต็มที่นะฮะคุณอัจฉริยะบอกว่าร้องอัยการสูงสุดยังเงียบอยู่เลยคิดว่าอาจจะ ไม่ได้รื้อนะครับก็ว่ากันไปครับต่างคนต่างมีหน้าที่ นะแต่อย่าไปทำอะไรพูดให้คนมาด่าผมนะครับผมไม่ได้ขัดขวางอะไรนะครับเข้าใจนะครับชัดเจนนะครับเมื่อเช้าคุยกันแล้ว นะครับนะเขาโทรมาหาผมเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ เรื่องแผลนี่ไม่ใช่ประเด็นในคดีนะครับ อัยการเขาบรรยายว่าประมาทเลินเล่อและทำให้แตงโมตกเรือตายมีแค่นั้นครับ นะแผลเกิดจากอะไรนี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดีที่กำลังสืบพยานอยู่และจะพิพากษาไม่เกี่ยวนะครับหลายๆคนติดตามบางทีต้องดูด้วย นะครับเข้าใจนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับนะประเด็นคดีในประมาทคือประมาทหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง นะ บาดแผลแตงโมนะครับไม่เกี่ยวนะ ครับว่าประมาทหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับคดีที่อัยการฟ้องที่ศาลนนท์นะมีประเด็นแค่นั้น <coughs> และก็ไม่ได้เกี่ยวกับตกท้ายเรือตกหัวเรืออะไรไม่มีนะฮะไม่มีประเด็น อัยการบรรยายแต่เพียงว่าประมาทแล้วก็แตงโมตกเรือเสียชีวิตมีแค่นี้ครับ อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆนะฮะก็ไม่อยากจะพูดทุกวันเลยคดีแตงโมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอยากจะให้ความรู้อย่างอื่นมากกว่านะ ขี้เกียจตอบคำถามแล้วนะ นะครับเดี๋ยวดูนะครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ นะครับเดี๋ยวเราดูนะฮะ มีอะไรที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าสำนักงาน นะครับแล้วเดี๋ยวต้องเดินทางไปศาลอาญานะครับ นะครับ นะครับตอนนี้ก็เรื่องประกันสังคมโรงพยาบาลเอกชนก็บ่นกันนะครับ นะครับบ่นกันเหลือเกินนะครับตอนนี้นะครับว่าได้เงินช้าบ้างอะไรบ้างนะครับแต่รัฐบาลก็พยายามจะเร่ง จ่ายเงินจ่ายทองนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับ เดี๋ยวดูนะครับมี ข่าวสารอะไรใหม่ๆบ้างวันนี้ <coughs> นะครับ นะครับเหตุเกิดที่สงขลาพ่อแม่พาลูกวัย7 ขวบและ10 ขวบทานข้าวต้มเลี้ยงวันเกิดลูกแต่เจอชายขี้เมามีปากเสียงกับเจ้าของร้านจึงหันไปดูและห้ามปรามก็ถูกยิงดับทั้งสองรายต่อหน้าลูกเหตุเกิดเมื่อคืนนี้ในพื้นที่สภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาโอ้โหน่ากลัวนะ ประเทศไทยนี่ทำไมมันอันตรายกันเนี่ยเจอคนขี้เมานะครับ ทำไปทำมาก็ไปยิง นะครับพ่อแม่เสียชีวิตหมดเลยขอแสดงความเสียใจนะมันอะไรกันหนักหนาเนี่ยเพราะฉะนั้นไปกินไปเที่ยวอะไรก็ต้องระวังผมเองจะไปกินที่ไหนก็ต้องเลือกร้านนะฮะ นะขี้เมาเยอะๆกันก็ไม่ไหวนะครับเนี่ยฟังแล้วก็ ทำไมมันโหดร้ายจังเลยวะเนี่ย นะครับบ้านเมืองเราอะไรปืนผาหน้าไม้มันก็พกกันสะดวกเลยหรือไง นะครับว่ากันไปนะฮะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะ นะครับ สนามชนไก่นั่นก็ยิงกันหนักเลยนะที่อะไรบางเลนนครปฐมนี่ก็เหมือนกันนะ ก็อยากให้พี่น้องตำรวจนะปราบปรามป้องกันเกี่ยวกับเรื่องอาวุธหน่อย สนามกีฬาสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ตรวจอาวุธกันบ้างนะครับอย่างน้อยๆก็จะได้ไม่ต้องมีการฆ่ากันตาย อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ตำรวจเขามีการจับเนี่ย พบซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นแสนๆหมายเลขเนี่ยมันซื้อมาได้ยังไงมันซื้อจากไหน ที่ไหนขายซิมการ์ดได้เป็นแสนๆนี่น่ากลัว นะครับควรจะดำเนินคดีนะควรจะออกกฎหมายนะซื้อขายซิมการ์ดกันเยอะๆเนี่ย แสดงว่าเป็นพวกอะไรพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นเนี่ย นะครับอันนี้ต้องระวังฝากด้วย นะครับตำรวจเขาบอกมีสี่มุกยอดฮิตของมิจฉาชีพหลอกลวงออนไลน์ นะครับเขาบอกนะมี4มุกนะครับตำรวจเตือนมาผมขออนุญาตเตือนต่อนะครับ จากท่านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1 I love you ไซมัส I จะส่งของให้ I จะชวนลงทุนนะครับ อันนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะอันที่สองโหลโหลนี่เพื่อนเองจำได้ไหมเอ่ย <laughs> นะครับโหลโหลนี่เพื่อนเองจำได้ไหมเอ่ยพวกนี้ก็เหมือนกันปลอมเป็นเพื่อน ทำตัวตีซีเราต้องระวังอันที่สามสารพัด SMS ชิงโชคโปรโมชั่นพัสดุตกค้างอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อันที่4 call center ตัวร้ายหลอกว่าท่านเป็นคนร้ายจะต้องโอนเงิน นะครับมี4อย่างนะครับ ภัยของพวกมิจฉาชีพออนไลน์1 I love you ไซมัส I จะส่งของให้ I จะชวนลงทุนอันที่2โหลโหลนี่เพื่อนเองจำได้ไหมเอ่ยอันที่3ส่ง SMS ชิงโชค วัสดุตกค้างอันที่4 call center ตัวร้ายหลอกว่าท่านเป็นคนร้ายจะต้องโอนเงิน4อย่างนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับติดตามรายการพี่เดไว้ นะนอกนั้น